ปีที่แล้วฟาร์มโชคดีเนี่ยนะคะ มีวัว ห้าสิบหก ตัวนะคะ ปีนี้ตกลูกเพิ่มอีก ยี่สิบสอง ตัวนะคะ ฟาร์มโชคดีมีวัวทั้งหมด ห้าสิบหก บวก ยี่สิบสอง นะคะ ก็จะได้ ห้าสิบหก บวก ยี่สิบสอง หก บวก สอง เป็น แปด ห้า บวก สอง เป็น เจ็ด เจ็ดสิบแปด ตัวนะคะ ต่อไปนะคะ ฟาร์มโชคดีมีวัวตัวผู้ เก้า ตัว มีวัวตัวเมีย หกสิบเก้า ตัว ฟาร์มโชคดีมีวัวทั้งหมด เก้า บวกกับ หกสิบเก้า นะคะ ก็จะได้ หกสิบเก้า บวก เก้า นะคะ เก้า บวก เก้า ก็เป็น สิบแปด ใส่ แปด นะคะ แล้วก็ทด หนึ่ง นะคะ หนึ่ง บวก หก ก็เป็น เจ็ด นะคะ ก็จะได้ เจ็ดสิบแปด ตัวนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้รีดนมวัวได้ สามสิบสี่ ถัง เมื่อวานรีดนมวัวได้มากกว่าวันนี้ สิบเอ็ด ถัง เมื่อวานรีดนมวัวได้ก็จะเท่ากับ สามสิบสี่ บวกกับ สิบเอ็ด นะคะ สามสิบสี่ บวก สิบเอ็ด สี่ บวก หนึ่ง เป็น ห้า สาม บวก หนึ่ง เป็น สี่ นะคะ สี่สิบห้า ถังนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ สอง กันนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ จากภาพนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ เก็บถุงนมได้ สามสิบ ถุง เก็บได้น้อยกว่าถุงที่สองอยู่ ห้า ถุงนะคะ แสดงว่ากลุ่มที่สองนะคะ เก็บถุงนมได้ สามสิบ นะคะ บวกกับ ห้า ก็จะได้เท่ากับ สามสิบห้า ถุงนะคะ ต่อไปนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนำถุงนมมาทำภาพปูโต๊ะยาว เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร กลุ่มที่หนึ่งทำได้สั้นกว่ากลุ่มที่สองอยู่ สิบห้า เซนติเมตร กลุ่มที่สองทำภาพปูโต๊ะได้ยาว เจ็ดสิบห้า บวกกับ สิบห้า นะคะ เจ็ดสิบห้า บวก สิบห้า ห้า บวก ห้า เป็น สิบ เราใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ เจ็ด บวก หนึ่ง เป็น แปด บวก หนึ่ง ก็เป็น เก้า นะคะ ก็จะได้ เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ เรามาดูข้อที่สามกันนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ เราจะยกตัวอย่างคำตอบกันนะคะ มานีห่อขนมเทียนได้ สิบสอง ห่อนะคะ มานีห่อขนมเทียนได้ น้อยกว่าแม่ ยี่สิบหก ห่อนะคะ แม่ห่อขนมเทียนได้ สิบสอง บวกกับ ยี่สิบหก นะคะ ก็จะได้ สิบสอง บวก ยี่สิบหก หก บวก สอง เป็น แปด สอง บวก หนึ่ง เป็น สาม สามสิบแปด ห่อนะคะ มาดูโจทย์ต่อไปนะคะ ชูใจถักผ้าพันคอยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ชูใจถักผ้าพันคอสั้นกว่านุดี ห้า เซนติเมตรนะคะ นุดีถักผ้าพันคอยาว ยี่สิบสอง บวก ห้า ก็จะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ มาดูโจทย์ต่อไปกันนะคะ วีระปั้นถ้วยกาแฟสูง ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ วีระปั้นถ้วยกาแฟเตี้ยกว่าแจกัน สิบสอง เซนติเมตรนะคะ วีระปั้นแจกันสูง ยี่สิบห้า บวก สิบสอง นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า บวก สิบสอง ห้า บวก สอง เป็น เจ็ด สอง บวก หนึ่ง ก็เป็น สาม นะคะ สามสิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ